ไทยสบายดีพี่น้องป้องปลายเบิดสุขูสุข
เฮ้ย เออ โอ้ย
ชิงเปลี่ยนไหมเปลี่ยนบ่เปิ้นฮะ ฮะ
อย่าขึ้นลายอย่าขึ้นลาย
บ่เอาเทคนิคก่อนดิ บ่เปิ้นมันบ่ได้นะมันเตะบานบ่ได้
เออเออ
โง่แล้วไอ้ก่อนเราบ่ได้เราเตี้ย
บ่กำปั้นสุกออกเลยนะ
เป็นหยังเพิ่นสิจับเอา เฮาบ่ได้แนมคาแต่เจ้าชู้ จับมันบ่อยู่ได้บาดมันแข็งหนัก
บ่กำปั้นสัตว์ออกเลยมันก็ ปั้น เปลี่ยนก่อน
ไปไป เปิดเออไป ไปเลย เออ
เกือบอีกเลย เปลี่ยนคงอะนะคันสิเปลี่ยน
แนนก็เปลี่ยนนั่นน่ะ
เอาอีกแล้ว มาเลย เออ เอาไปหน้ามันนะ
ใช้ท่าแบ็คคิก
ลงขาบาน โอ้ยงามดิ
ว่าเขาเสียวลงเบิด
หมดแล้วแหละ
เอาลงเบิดทางคืน กันสองคืนก็ใคร นะ คันถ้าเขางานสองคืนนะใคร
กระยา
คันว่างานคืนเดียวโอ้ย การขนตู้ลง
คุ้มเนาะ สปอร์ต เก็บเจ็ดเจ็ดเนาะ
ลง
ทายโตละเก็บไป
ลงใหญ่ในนี่ยันอายุคน
ว่ามันหอด
กว่าแล้ว40 50
หอดเขาไล่
ทหารบริกินคนทางนอก
กำไรเขามันก็แก๊ส500,000เด้ แก๊สมันก็5 ล้านกำไรนะ บัตรค่าเข้า
เป็นเฮาเขาบ่เอาหาเจ้าที่เปิดก็ลง อลี
โอ้อายเฮาลงแถวพุ่นมันแล้วแพง10 ล้าน 15 ล้าน 20 ล้าน
โอ้ย
ทำงานใหญ่ละ20
เอออย่าเด้อ
แบบเขาดาวบอนี่นะ เป็นเขาดาวบอลงเต็มวงละ20แล้วล่ะ ยังบ่ฮู้ยังบ่ฮู้ บานโยนบานโยน หลังเด้อชน
ชิงลงไปครึ่ง
นี่เตะอับเนนโว้ย
ลงไปตานบ่เชง
โอ้อีกแล้ว
บ่ได้ตั้งใจบ่ได้ตั้งใจ
หลังตัวสองคนแน่นเลย
ออกแล้ว
บักตักเนาะ สปีดตลอดเนาะบักตักเนาะ
อ่อนแต่มันแล่นมันพอได้กวนเขา
เออ
พอได้ย้อน
โอ้
โอ้ปีกนี่คือบ่มีนี่ฮะ ขึ้นหน้าบ่ชุดมันก็แล้วแล้ว
เป็นลมแล้ว ลมบ่ได้นอนจักเทื่อ เป็นลมได้น่ะ ลมบ่ได้นอน
ขอนี่มาใส่
เตะจุกสูงเด้อฮันเตะเชตะเวนเลย
ช้อนจะฟ้าไปเลย
ไปรถมันขยับนิดนึงก็มันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ไปลำหน้าได้หาไหน
ยืด อ่ะอ๋อ
บ้ามันไปลีดียากขนาดบ้านนะ
โอ้มันแน่บ้านบ่ชื่อโกดมันแลดใช่ชื่อ มันก็ฮู้อยู่เนาะ
แบบติงปุ๊บแล้วมันเซ็ตเลยบานออกตีนนะ ว่าได้ไหม
มายืนเบิ้งผัด
ยืนซื่อนี่บาน
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ได้
โอ้ยเป็ดเป็ดกูเนาะ
รับขาลอกนะครับ
เบอร์21ขวัญใจสมุทร ขวัญใจสมุทร บริอยากได้กระโตอยากได้กำ มาขับรถไถนา
ยก เอ้ย
โอ้ยเตะได้ไหม
แบบนี้ละลินบานต้น สิบการเลย
<laughs> ตีมวยบ่ ตีมวยบ่
อย่าจ้อไปนั่นจ้อมัน
เอาเออ
ปะมืดกลาง
ไปเลย
ยิงดูแล
โอ้
โอ้ลูกเดียวก็ชนะเลยเสมอก็ยังชนะอยู่เนาะ สำชองหน่วยเลย
ถึงแล้วเจ้าเฮ็ดหัน
อะไรเข้าเอารถ
เอาลิ้นบาดซ้ำหน่วยได้ยังได้กินนี่
ไป
ไปเลยไปเลย
ไป
ลูกนี่บ่ยิงอีกบ่ยิงอีกลูกนี่
น้ำชิงลงไปตานทึ่งยังว่าบุเขาจำไปจัก
ไปเลยไป
ไปเลย
เขา ก่อน พลาดเอง มันพอสุกยังมาสุก
คิดได้แต่ใจนะ เป็นประชาติไปนำ
โอ้ เฮ้ย
ยิง เออนี่ละ ยัดแต่เข้ามึงเลิกยัดแต่เข้าแล้วโอ้ย ยัดแต่รีบนะโอ้ ยิงได้กินเนาะ ไอ้ทศเจ้ายังมีเสียงไอ้ทศเขาเจ้ามีเสียงไปแรงเจ้า อด ไอ้ทศเจ้าอด ยัดมามีเสียงเองเด้อมามีเสียงเอง ไปนะ
ถอยหลัง อ๋อ มีเฮงลงไปเตะนำเลยนี่
หลังเขาแน่นมาแล้ว ได้หมดสี่
เลยลูกนึง ยิงให้ลูกนึง เอาบอลลงไปไล่ เขายิงให้แล้วมันยิงให้เขา
เจ็บไหมเจ็บ
ปวด เป็นทึงอะไร
ไป บางเถียงเขาประกวดเอาแต่ยาให้ เขาว่าเจ็บ ว่ากล้ามเนื้อ อักเสบเขา เจ็บพอดำพอดีบ่ให้ช่องไฟว่ะ ก็เป็นของเขาอยู่ ดึงมันเต้นนะมันก็เจ็บแม่ ดึงมันดังตึก
ปล่อยเลย
เก็บให้นะฮะ จานยังหลายเหรอ
30
จาน เขาบอกเวลาคันวันยังหลายเลยคือขัว
30 เห็นบ่ซ้อนกันสองคนการ์ตูนกับสุพรครับ ผู้ใดออกจีออกเลย
โอ้ยบ่ได้ยิงดอกบานไปที่ต่อบานบ่ได้จักดีนี่ เตะทิมไปเตะทิมไปซื่อ
เฟือดคือบ่ลง
เจ็บ
เตะบ่ได้อยู่ เฮาจักสิแล่นได้บ่พอ10นาทีเนี่ยลองลงซื่อ
เขายิง
เจ็บ เจ็บกล้ามขาอ๋อ
เขายิงลูกหนึ่งนะ
เขายิงลูกหนึงละ
ๆบานเขา
ตั้งหนึ่งบ่เนี่ย
อ่า
โอ้เสียดายมันแล่นตัวเองมันแล่นบ่ได้
ดีดดีดบานดีดเด้อจึงไว้จึงไว้ไอ้ทิศเออ
แล่นกับประคองตัวเองซื่อแหละญาติบ้านก็บ่ได้ ให้ยิงไอ้หลานบ่ยิง
ตันตัน
จักกระปืนหมูไม่ทึก
อ่ะเธอคืออยู่เนาะ
น้องเปลี่ยนออก
ตันบ่ได้จังดีเลยตันบ่ได้ครึ่งหนึ่งกูละ
คาเป็นตะยานกับเราคา
ใช้กินใช้กินเลยยิกเนี่ย
ลายที่ลึกอยู่
ให้หับเคยก่อนนี่วะ
เออ
ปาดเต้า
ไอ้กอดแล้วครับ
บิลลี่คือบ่หับวะ
คันเราอยู่นี่ก็วิทย์นะบาดมันเราก็จับเอา
บิลลี่บ่หับเนาะ สิบ่ตังเลยบ่เนี่ย
อืมจริง
อะไรอะไรเขาไม่เปลี่ยนตังค์
สิเบิดเวลาเลยแต่ว่า สิเบิดเวลาเลยติเตะตะดนเลย ตังสิเป็นวินบ่
บ่หนาเขาเตะแข้งมัน
เออ นี่เบิดเลยเด้